อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าธุรกิจ e-commerce นั้นมีผลต่อการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนี้เป็นอย่างมาก จึงทำให้หน่วยงานภาครัฐที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง ออกมามีส่วนร่วมกับผู้ดำเนินธุรกิจด้านนี้มากขึ้น ซึ่งทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้มีการจัดงาน DBD e-Commerce Day สองพันสิบสาม ภายใต้แนวคิด ขยายธุรกิจ พิชิตความสำเร็จด้วย e-commerce เพื่อใช้เป็นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้ประกอบการ และรองรับการขยายตัวของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในงานนี้มีคุณณัฐวุฒิ ไสยเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธี พร้อมมอบรางวัลให้แก่เว็บไซต์ที่ได้รับเครื่องหมายรับรองความเชื่อถือ ดี บี ดี Verified ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ด้วยเช่นกัน ทั้งหมดนี้แหละครับ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมธุรกิจ e-commerce สนับสนุนและช่วยสร้างศักยภาพของธุรกิจไทยอย่างครบวงจร